สวัสดีค่ะจะอยู่ที่ 3เคเอ็นพี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีรถตู้ทั้งแต่ง VIP และแบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดีเซลค่ะ มีทั้งแบบฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าสะดวกที่จะเพิ่มเงินดาวน์ ก็ได้ค่ะ สนใจนะคะ แวะเข้ามาเลือกชมได้ค่ะ หรือว่ามาทดลองขับนะคะ แล้วเรายังตอนนี้นะคะ เราก็จะมีเปิดนะคะ แถวโซนอีสานค่ะ คุณลูกค้าที่อยู่แถวโซนอีสานสามารถแวะชมนะคะ รถสวยๆที่นั่นได้ค่ะ จะมีรถตู้สวยๆมากมายหลายรุ่นเช่นเดียวกับที่สำนักงานใหญ่เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะจะเข้าไปแวะชมที่นั่นนะคะ คุณลูกค้าทักมาหาตีได้ค่ะ เดี๋ยวส่ง location พร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ดูแลที่สาขาให้นะคะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี 2017 สีขาวเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ค่ะ เราเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะคะ ตอนนั้นแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะว่าสวยแค่ไหนค่ะให้ชมด้านนอกนะคะ เราลงเป็นสเกิร์ต แบบเรียบรอบคันค่ะ นี่นะคะ คันนี้ปี 2017 นะคะ สภาพใหม่ค่ะ สภาพใหม่นะคะ ไปดูด้านหน้าค่ะ เป็นรถเดิมๆเช่นกันค่ะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีชนค่ะ เลยนะคะ สวยมากนะคะ เกียร์ออโต้สีขาวค่ะ นี่นะคะ รอยเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ นี่นะคะ ภายนอกออปชั่นนะคะ ใส่กระจกงวงช้างให้แล้วค่ะ ฝาครอบนะคะ กระจกค่ะ มือจับพร้อมถาดอลูมิเนียมค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ เดี๋ยวชมด้านในค่ะ นี่นะคะ เราลงเป็นแม็กนะคะ ยางใหม่ค่ะ แม็กสวยมากนะคะ เป็นแม็กลายโตโยต้า เป็นแม็กแต่งนะคะ แผงประตูหุ้มหนัง ทั้งสองด้านเลยนะคะ แบบมีไฟค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเรายังค้างผ้าม่านอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลงผ้าม่านให้ค่ะ เพิ่มเติมผ้าม่านพอดี ร้านยังไม่ได้มาติดให้นะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า แผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ นี่นะคะแผง มีปุ่มปรับระดับไฟ นะระบบไฟต่างๆตัวควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ ที่กดทีวีจอสไลด์นะแล้วก็มีหิ้งเล็กๆเก็บของได้ค่ะหิ้งเก็บของได้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ รองรับระบบ Android ค่ะเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi นะคะเกียร์ออโต้นะคะสวยงามค่ะ นี่นะคะ ออปชั่นแต่งนะคะนี่เลยบันไดมีไฟค่ะ เรายังไม่ได้แกะ ตัวเคลือบออกนะคะ เราใส่ไว้ก่อนนะคะกันเปื้อนค่ะ คอนโซลมีไฟค่ะ นี่คอนโซล อะคริลิกนะคะครอบ power ทั้ง2ตัวค่ะมีที่วางแก้วคอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ ปูพื้นใหม่นะคะนี่เลยคันนี้ที่พิเศษมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นไซส์เบาะ8นะคะเป็น VIP 8 ที่นั่งนะคะ8ที่นั่งค่ะสวยงามมากเหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นรถสำหรับผู้บริหารได้เลยค่ะ นี่นะคะรับผู้บริหารนะคะเหมาะมากๆเลยค่ะ โทนออกสีน้ำโอโรสนะคะ โทนโอโรสตัดกับครีมอ่อนนะคะ นี่นะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคันนะคะนี่มีที่ชาร์จแบตให้ถึง5จุดเลยค่ะ มีตามแถวของที่นั่งเลยนะคะ นี่นะคะ เบาะใหญ่ไซส์ใหญ่นั่งสบายหรือจะใช้ในครอบครัวก็น่าใช้มากๆเลยนะคะและที่นี่เลยจุดเด่นนะคะของคันนี้นี่นะคะเป็นระบบไฟ VIP เราติดไฟเทคให้2ดวงเลยนะคะเป็นไฟเทคแบบ ระดับ ย่อมๆนะคะไม่ได้ แสงไม่ได้เยอะเกินไปนะคะกำลังดีค่ะกำลังดี เหมาะกับภายในรถมากๆเลยนะคะเปิดเพลงนะคะร้องคาราโอเกะนะคะเปิดไฟไปด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ทีวีจอสไลด์ 24 นิ้วสไลด์ไฟฟ้าค่ะมีลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะเพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ นี่เดี๋ยวให้ชมนะคะไฮไลท์ของไฟคันนี้ค่ะ นี่นะคะสวยงามถ้าเปิดกลางคืนจะสวยงามมากนะคะ นี่ขนาดกลางวันนะคะ ให้ชมใกล้ๆอีกทีค่ะ นี่นะสวยงามค่ะ ประตูเป็นประตูดูดแล้วนะคะเป็นประตูดูดอัตโนมัติค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวปิดให้ดูค่ะ นะคะ เป็นประตูดูดค่ะ คันนี้แมทกันมากๆเลยนะคะสำหรับสเกิร์ตแล้วก็ล้อแม็กค่ะ ชมด้านหลังค่ะ นะคะด้านหลังนะคะจะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ ตู้ซับอะคริลิกดอก10 นิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวานะคะ เบาะ3แถวมีช่องสำหรับทางฉุกเฉินให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ค่ะ มีซาวหลังนะคะ ให้ชมระบบไฟอีกทีหนึ่งนะคะ ไฮไลท์คันนี้อยู่ที่ระบบไฟแล้วก็ตัวเบาะ8ที่นั่งค่ะ เราจะไม่ค่อยมีไซส์นี้เท่าไหร่นะคะสำหรับเบาะ8ที่นั่ง คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถประมาณนี้เบาะแบบนี้นะคะ ทักทายตีมาได้ค่ะตีจะมีลงรายละเอียดรถนะคะตัวเกี่ยวกับรถคันนี้ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่นะคะ คลิกชมได้ที่ใต้คลิปค่ะ หรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัตินะคะ ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวตีส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้เพิ่มเติมได้ค่ะ หรือจะติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ลงไว้ก็ได้นะคะ สอบถามได้ค่ะ เงื่อนไขการซื้อ หรือว่าค่างวดหรือว่าวิธี การดาวนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ โทรมาได้ตลอดนะคะ การใช้งานนะคะ การใช้งานนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะเลยขอแนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ สวยงามค่ะ เหลือผ้าม่านนะคะ เดี๋ยวเราลงผ้าม่านให้ค่ะนี่ค่ะ มีลำโพงเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ มีลำโพงตรงนี้ด้วยค่ะ คันนี้พร้อมมากๆเลยนะคะ จะใช้ในครอบครัวหรือรับจ้างนะคะ ได้เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะคันนี้ค่ะ